Hollywood Game Night Thailand
เอาละครับกลับมาถึงเกมสุดท้ายของ Hollywood Game Night Thailand แล้วนะครับ
ลอยช่วยพี่ด้วย
จะมาเหลือทีมนี้ทีมเดียวแล้วค่ะเนี่ยตอนนี้
ฮะ
เหลือทีมเราทีมเดียวแล้วค่ะ
โอ้ตายแล้วทีมนี้นี่มาคนเยอะดีจังเลยทีมนี้เหลืออยู่สองคน
เล่นแจ็คพอตเลยไหมอ่ะ
เออไปเอาจูนกลับมา
เออ ไปเอาจูน
คือเขาเอาแต่คู่แต่ผมไม่เอา
นะครับเอางี้ต้องถามคุณตั้มว่าร่างกายกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังคนก็เป็นห่วง
ครับผมว่าตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
คือหมายความว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มีอาการเจ็บไม่มีอะไรแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เหลืออะไรอยู่
เหลือไปทำใส่วีเนียร์ที่มันเป็นของของแท้ครับตอนนี้ใส่ชั่วคราวอยู่มันก็ยังมีฟันที่แตกอยู่ซี่นึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ปากตอนนี้มันยังขยับมันยังมีจังหวะที่มันตึงๆอยู่นิดหน่อยครับ
ชาชา
ไม่ชาตึงตึงมันตึงๆมันแบบลังๆอ่ะคนฉีกไปอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาเย็บอ่ะพอเราพูดอ้าปากกว้างๆหรือมีบางคำที่มันต้องใช้ริมฝีปากอ่ะมันจะรู้สึกตึงๆ
เช่นคำว่าไปไป
ไปไป
เอ้ยก็พูดได้นี่
แต่เขาจะต้องเน้นแบบ
ต้องเน้นไปไป
พูด
ผ่านไปมันก็จะแบบแต่นี้ดีขึ้นเยอะครับ
นี่ดีขึ้นเยอะ
อันนี้ผ่านพ้นไป
ผ่านพ้นไปอีกปี
ผ่านพ้นไปอีกปี จะเอาถึงไหนอะจะเอาถึงไหนอะ
เขาอยาก test อยากควงให้เขา
ได้เก่งปากรอด้วยว่าต้องพูดอะไร
เพื่อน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 ลอง test ดิเขากลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พุ่ง
พุ่ง
ผีพุ่งใต้
ผีพุ่งใต้
พุ่งไป
พุ่งไป เพื่ออะไรอันเนี้ย
ไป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 
ไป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 
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมู
เฮ้ยอันนี้ยากเลย
เออนี่ยากไม่เคยเรียนตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
กุ้ง
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
โอ้ยต้องเน้นมาก
ลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
อ๋ออันถ้าสมมติว่าเป็นการ อา อี อย่างเงี้ยพูดได้แต่
ได้น่าจะเป็นปอปลา นะปอปลาบอใบไม้อะไรอย่างเงี้ย
เน้น
เน้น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 แต่ดีเลยกลับมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
ครับ
ร่างกายเหมือนเดิมสติเหมือนเดิมไหม
สติเนี่ยเกินกว่าเดิมอีก สติเกินกว่าเดิม
เอาละเตรียมตัวลุ้นเลยนะครับเพราะเกมเกมนี้ตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตของเราเพราะข้อละห้าคะแนนนี่คือใบทะลุจอ ทีมนี้คะแนนนำเพราะฉะนั้นทีมนี้ จะได้เล่นก่อนวิธีการเล่นใบ้ทะลุจอก็คือผมจะมีโจทย์ให้คุณสามคนเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วคุณจะเล่นละครหรือเล่นหนังเรื่องนี้จนหัวหน้าทีมตอบได้ว่ามันคือเรื่องอะไร ห้ามพูดชื่อตัวละคร อันเนี้ยเป็นโจทย์ที่ยากมาก เข้าใจไหมห้ามพูดชื่อหนังแต่เราเล่น acting เลยพร้อมไหมครับ
พร้อมมากอยู่กับนักแสดง
โอ้ยโอ้ยพร้อมมากเพราะอยู่กับนักแสดง
แต่หนูเป็นนักร้องนะแต่หนูอยู่กับนักแสดง
ใส่ตั้งนะ
มีเพลงเดียวภูมิใจว่าตัวเองเป็นนักร้องถ้ามีเพลงที่สองไม่เป็นศิลปินแห่งชาติเลยเหรอถ้ามีเพลงที่สองไม่เป็นศิลปินแห่งชาติเลยเหรอ
อ่ะเชิญทั้งสามคนครับมาคุณบูมคุณจูนเอนจอย
ไปสู้
พร้อมนะเตรียมตัว สองสามไป
ผมลง
ผมลง
ช่วยกันช่วยกันหมู่บ้านนี้
พี่หลอดออฟเดอะริง
ผีผี
ผีที่หยด
ไม่ใช่ในหมู่บ้านในหมู่บ้าน
ลัดดาแลนด์
ลัดดาแลนด์
หลงปอ หล่อเฟี้ยว
หลวงพี่แจ๊ส
เอออะไร
หลวงพี่แจ๊สนะ
หลวงพี่แจ๊ส
แจ๊สแจ๊สแจ๊ส
หลวงพี่แจ๊ส ห้าจี
มากมากอะมากมาก อันนี้แบบธรรมดาแต่เนี้ย
หลวงพี่แจ๊สโคตรแว้น
มีคำว่าโคตรครับโคตรอะไร
เฟี้ยว
โคตรอะไร
โคตรโคตรซิ่ง
ไป
ทำทำตามทำตามทำตาม บอกให้นั่งลง
ฮะ
ยืนขึ้นยืนขึ้น
ทำตัวสั่นๆด้วยทำตัวสั่นๆด้วย
ร่างทรง
โอเค เอาไป
ทำไมวันนี้
หอแต๋วแตก
หอแต๋วแตกเก่งมาก
ชัตเตอร์
ชัตเตอร์อะไร
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
โอเค
วิงการเดียมไลดิโอซา
แฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้โห
โกโบลี โกโบลี
ห้ามพูดชื่อตัวละครพูดพร้อมกันด้วยโกโบลี
ทางช้าง
เอาอันนี้
ทางช้างเผือก
จะแข็งออฟน้ำแข็ง
อาจันดารา
จันดาราไป
อะไรวะ
หมดเวลา ที่หยดสอง
ขอบคุณครับ
อ้าวเขาได้ไปแปดเรื่องคูณห้าเท่ากับสี่สิบบวกกับอีกสี่สิบตอนนี้เขานำอยู่แปดสิบคะแนน แต่ทีมทีมนี้กับพิชาจะต้องได้เก้าข้อถ้าได้เก้าคุณเข้าสู่รอบแจ็คพอต เก้าเรื่องราวพร้อมไหมเอ่ยมาลองกันดู พร้อมนะ เริ่ม
ทะลุมิติไป
อะไรเล่า
ทะลุมิติไป
เจเจเจเตอร์เซนอะไรวะเซน
เซนได้ไป
อะไร
แปลงร่างเป็นรถรถรถต้องมาแปลงร่างแล้ว
อ๋ออ๋อทรานส์ฟอร์เมอร์
ตื้อตื้อตื้อ
ควายควาย
บางระจัน
มาละจันไป
เอาศพไปเผาเร็วเอาศพไปเผาเอาศพไปเผา
ที่หยดร่างทรง
เอาศพไปเผา นี่เป็นคนเผาศพหรือเปล่า
แมน
เขาเรียกอะไรว่าคนเผาศพ
อ๋ออ๋ออ๋อสับปะรด
เฮ้ยเฮ้ยแมนเดี๋ยวมึงพระรามสองเดี๋ยวมึงไป
ส่งที่อ๋ออ๋อชื่ออะไรวะ
มึงไปรับมาที่
พระรามเก้า
มันชื่ออะไรล่ะมันชื่ออะไรล่ะ มันชื่ออะไร อะไรวะข้ามก่อนได้ไหมนึกชื่อก่อนนึกชื่อก่อน
อ๋อ A E I O U
อะไร
A E I O U
มันชื่ออะไรวะ
E I O U
เกมเกมอะไรล่ะ
เออมีคำว่าเกมมีคำว่าเกม
มีคำว่าเกม
เกมสควิดเกม
เกมไป
บอกเอา
Let it go
Let it go
อะไรวะ มันชื่ออะไรมันชื่ออะไร โลเซ่โลเซ่
เฮ้ยโฟเซน
โฟเซนโฟเซนได้ไป
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามข้ามข้าม
เฮ้ยไป
กระดาษอะไรวะ
ปิดตา
ขึ้นเรือ
ข้าคือโจรสลัดข้าคือ
เจสเปโร่
อะไรล่ะ
ชื่อเรื่องชื่อเรื่อง
อ้าวมันไม่ได้ชื่อเจสเปโร่หรอ
ไม่ใช่
อันนั้นอันนั้นชื่อตัวละครเอาชื่อเรื่องอ่ะ
อะไรวะ
ข้ามข้ามข้าม
ข้าม
โอ้ยไอ้นี่
เฮ้ยกลัวมันหล่นนะ
มีคนตาย
ยากอันนี้ตัวนี้มันไม่ยาก
คนนี้ตายแล้วคนนี้ต้องตายต่อแน่เลย
อุ้ยตายนี่ก็ต้องตาย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก เออขุดขุดไปมึงขุดไปเรื่อยๆไปปึ้งปึ้งปึ้ง
ทำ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 อุ้ย
โดนพยายาม
ทำอาหารเสิร์ฟในห้องเครื่องในห้องเครื่อง
อันยางอันยางอันยาง
เดี๋ยวเราต้องไปทำอาหารในห้องเครื่องในห้องเครื่องต้องขึ้นในห้องเครื่อง
ไม่รู้
ครับ เฮ้ยตัดยาง
มาทำไม
ตัดยาง
ทำไม
ตัดยางแล้วทำไม
เฮ้ยตัดยางทำไมอีนมใหญ่เมียมึงอีนมใหญ่เมียมึง
คนแม่
ใหญ่เมียมึงโอ้ย
อย่างนั้นเอาไป หมดเวลา ไอ้ทีมเนี้ยได้ทุกเรื่องเลย
อันเนี้ยตอบได้แหละแบบเก่งมาก
อันยองอันยองอันยอง
ยองไปห้องเครื่องอาหารไปเสิร์ฟบนห้องเครื่องเรื่องอะไร
อันนี้
จะเกิม
แดจังเกิมตะกี้มีแดจังเกิม
สองคำสอง
นะฮะแฟนฉัน
แฟนฉัน
แฟนฉันได้หลอกนี่ไง
ตัดยางมาทำไมนมใหญ่เมียมึง
นมใหญ่เมียมึงนมใหญ่เมียมึง แต่แน่นอนผมรู้ว่าเขาเป็นสายดิสนีย์เพราะเขาชอบโลเซ่ Let it go Let it go Let it go นี่ โลเซ่อีกสักแก้ว ต้องได้เก้าข้อ และทีมของพวกคุณพิชาได้ไปทั้งหมด
หกข้อ
หกข้อ ได้เลยครับจับที่ได้เลยไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นคุณอามครับคุณเข้าสู่รอบแจ็คพอตเชิญทางนี้ เอาละต่อจากนี้ไปคุณเข้าสู่รอบแจ็คพอตแล้วนะครับ คราวนี้เราให้ดาราเข้าไปสองคนเลือกหนึ่งคนจากทีมตัวเองอีกหนึ่งคนจากทีมนี้เอาสองคนไปช่วยใบ้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังที่คุณไม่เห็นเลือกใครในทีมตัวเอง เอาใคร
โอ้น้องชี้อย่างเดียวพี่บูมครับ
อ่าพี่บูมพี่บูมคู่กับใครฝั่งนี้
พี่โดมเลยครับ
อ่าพี่บูมพี่โดมสองคนเข้ามานี่ฮะเชิญ
เอาล่ะพี่บูมแตกแน่แตกแน่
พี่บูมเกิดได้ไปอยู่ค่ายพี่โดม
อ๋อ ศิลปินก็ช่วยกันศิลปินก็ช่วยกัน ค่ายเดียวกัน
โชคดีของผมได้ศิลปินมาทั้งคู่เลย
โอ้ยศิลปินทั้งคู่
หนูรับเขาแล้วเหรอ
รับตอนไหนนะ
รับตอนไหนไม่รู้แต่แสนหนึ่งเอาไปได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
ขอขอบคุณนะครับนักแสดงทั้งสามคนนะครับพี่บูมน้องเอนจอยแล้วก็น้องจูนนะครับที่ช่วยให้ผมเนี่ยเข้าสู่รอบแจ็คพอตนะครับ รอบแจ็คพอตนี้นะครับ ผมจะเอาเงินแสนกลับไปจ่ายค่าไฟให้ได้ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ